เตรียมตัวรับมือปรากฏการณ์ที่สุดแห่งความมันแห่งปี ปิดเมืองล่า Pattaya Heat สุดยอดโปรเจกต์เฉือนคมของเหล่าคนดิบสำรวจโลกใต้ดินอันโสมมของนครแห่งแสงสี พัทยาสตรีทโลกสีเทาที่ใครไม่ยอมอ่อนข้อเป็นอันต้องตาย ทุ่มฝีมือการกำกับสุดตัวโดยหยางสู้เผิงผู้กำกับสายบูเลือดมังกรที่เคยได้รับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมจากมาเก๊า International Film Festival สองพันเก้า จากหนังคู่พยัคฆ์จอมโจร The Robbers จากความหลงใหลในหนังแก๊งสเตอร์สุดเท่และบรรยากาศที่หาไม่ได้จากที่ไหนของพัทยา กลายเป็นแรงผลักดันให้เขาปลูกปั้นบทภาพยนตร์แก๊งสเตอร์เลือดเดือดกว่า สิบ ปี ทุ่มทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเพื่อนำเสนอความโลภและจุดแตกหักของมนุษย์ ผ่านทัพนักแสดงแถวหน้าของเมืองไทยฉีกทุกคาแรคเตอร์เพื่อมอบการแสดงสุดเข้มข้นไม่มีใครยอมใคร
ผมเป็นตำรวจ ไม่ใช่หมารับใช้
ปิดเมืองล่าจัดเต็มความอลังการเปลี่ยนพัทยาให้กลายเป็นสมรภูมิเดือดผนึกกำลังทีมงานแถวหน้าของเอเชีย อลังการงานสร้างจากคาสิโนใต้ดินสู่โรงหนังเก่าเจ้าปัญหา โดยธนเมฆาอัมพุทธผู้กำกับสินยอดรางวัลของเมืองไทยจากขุนพันธ์ทั้งสามภาคเนรมิตงานสร้างไม่เหมือนเรื่องไหนที่เขาเคยทำอีกทั้งยังได้มือดีสายแอคชั่นจากเกาหลียังคิวยองผู้กำกับคิวบูระดับตำนานจากหนังโหดดิบอย่างโอบอยก้าวเข้ามายกระดับแอคชั่นไทยสู่มิติใหม่ รวมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ปิดเมืองล่า Pattaya Heat สามสิบ พฤศจิกายนนี้ปิดโรงล่าทุกโรงภาพยนตร์